สวัสดีครับ ชื่อนายณภัทรวีระอักษรครับ ใช้รถรุ่น Toyota Alphard ตัว hybrid ครับ คันนี้ใช้น้ำมันเนี่ยตกประมาณโลละ สี่ บาท สี่ บาทกว่าๆแต่พอมาใช้แก๊สก็ตกประมาณบาท สามสิบ ถึงบาท เจ็ดสิบ ประมาณเนี่ยครับ ที่ใช้มานะครับ ติดมาประมาณ หนึ่ง ปี ใช้มา เจ็ดหมื่น กิโลก็ไม่มีปัญหากับตัวเครื่องยนต์หรือระบบไฮบริด อัตราเร่งอะไรปกติครับ ถือว่าตอบโจทย์มาก แล้วก็ใช้งานได้ได้ค่อนข้างดีครับ ติดตั้งไปไม่ถึง หนึ่ง ปีก็คืนทุนเลย ชุดแก๊สที่ที่มีคุณภาพครับ ติดตั้งไปไม่มีปัญหาเลย ก็ save เวลาเราใช้แก๊สก็เหมือนใช้น้ำมันเลย แค่มา service ตามรอบระยะ การติดแก๊สเนี่ยคือทางประหยัดแล้วก็ตอบโจทย์ ใช้เวลาใกล้เคียงกับการเติมน้ำมัน ถ้าเราไม่ติดนานวันไปนานวันไปเหมือนอัตราที่เราต้องจ่ายค่าน้ำมันในแล้วยิ่งในสภาวะตอนนี้มันก็สูงมาก แต่ถ้าเราลงทุนไปเนี่ยผมก็ตัดสินใจติดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับน้ำมันใกล้ๆ สี่สิบ พอมาปีนี้ถ้าไม่ติดตั้งมันก็เหมือนเรา invest เงินไปฟรีๆ ก็คิดว่าเป็นเป็นการลงทุนที่ตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่าครับ